สวัสดีครับ วันนี้วันที่ยี่สิบกันยาครับ มาเช็คทุ่นให้นักเก้ครับ ดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะลงอ่อยต่อเลยครับ ลงมาให้สองทุ่นนะครับ เบ็ดมาเยอะ ยี่สิบคันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับกำลังพายเข้าอยู่ จัดชุดโหดๆไว้นะครับ สี่สิบปอนด์อ่ะ แหมมีปลาขึ้นด้วย แป๊บนึงครับ นี่ เกลี้ยงเลยนะ ดูมันไถ่ครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูมันไถ่ครับ จะเห็นไหมเนี่ย จัดหนักจัดเต็มครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ ลงต่อเลยครับเนี่ย อ่อยคืออ่อยครับนะ ผม ผมรักในอาชีพผมครับ นะครับกระสอบแรกครับ ลงไปแล้ว หนึ่งกระสอบ เดี๋ยวไปกระสอบสองครับ เดี๋ยวเริ่มคลิปใหม่ครับ